ลองจินตนาการและนึกภาพตัวคุณกำลังนอนแช่น้ำอุ่นอยู่ในรีสอร์ทสวยๆบนภูเขา แล้วมองออกไปเห็นทะเลหมอกสวยๆในหน้าหนาว คุณรู้สึกสบายผ่อนคลายจนกำลังจะเคลิ้มหลับ คุณอยากออกจากที่นั่นไหมคะ
นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดที่ขัดขวางไม่ให้คนประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือ comfort zone หรือความสบายที่คุณอยู่กับมันจนชิน คนส่วนใหญ่เมื่อเขาได้อยู่ในที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย ที่ที่เขารู้สึกสบาย เขาจะหยุดอยู่ตรงนั้น เขาจะหยุดที่จะก้าวต่อไป สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นงานที่ดีพอสำหรับค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณ อาจจะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรที่คุณพอใจ หรืออาจจะเป็นการที่คุณเรียนจบมาแล้ว และคิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรอีก เหตุผลเพราะอะไร เพราะเขากลัวที่จะต้องออกจากงานที่เขามีอยู่ กลัวที่จะต้องออกจากที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย กลัวที่จะต้องเสี่ยงหรือเปลี่ยนแปลงอะไร และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาอยู่จุดเดิมไปตลอดทั้งชีวิต เขาจะไม่มีโอกาสไปถึงความฝันของเขา เขาจะไม่มีโอกาสเป็นคนที่เขาอยากจะเป็น อย่าให้ตัวคุณต้องเป็นคนคนนั้นนะคะ ในทุกๆวันคุณจงทำหนึ่งสิ่งที่คุณไม่เคยทำ อาจจะเป็นการคุยกับคนแปลกหน้า ขับรถไปในทางที่ไม่เคยไป หรือศึกษาในเรื่องใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยรู้ และเคล็ดลับสำคัญนะคะ จงฝึกในการทำในสิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณไม่เคยทำในทุกๆวัน เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทุกสิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิต แต่คุณยังไม่มีอยู่ในตอนนี้ มันอยู่นอก comfort zone ของคุณ และคุณจะได้มาต่อเมื่อคุณออกจาก comfort zone นั้น ลองถามตัวคุณนะคะ ว่าในวันนี้คุณจะทำอะไรที่คุณกลัวที่คุณไม่เคยทำที่มันอยู่นอก comfort zone ของคุณ